ฟอร์มโดยรวมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับว่าวันนี้เราก็ต้อง rotation ทีมเพราะว่าเราก็มีเกมหนักกลางสัปดาห์ แต่ว่าผู้เล่นในครึ่งแรกก็คนที่ลงไปทำหน้าที่ก็ทำได้ดี เพราะว่านวดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามจนหมดแรงแล้ว ครึ่งหลังพวกตัวสดๆ แล้วก็ตัวที่เล่นสม่ำเสมอลงไปก็ผมคิดว่าเกมวันนี้ก็เราน่าจะเป็นผู้ชนะครับผม
แล้วเสร็จจากนี้เราไปไหนครับ
เสร็จจากนี้ก็ชาดีวะครับผม
ยิงได้หนึ่งประตู ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ สถานการณ์เกิดอะไรขึ้น
ก็ ก็ตอนนั้นมันสองหนึ่งนะพี่นะ แต่ว่ามันก็มันก็ตามจังหวะฟุตบอลครับ เพราะว่าก็โค้ชก็ซ้อมอยู่แล้วว่าเราแบบเวลาเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปเปิดบอลเราก็มีโอกาสจะทำประตู เราก็เป็นผู้เล่นทั้งเกมรุกและเกมรับทุกๆคนนะครับ มันมีส่วนสำคัญสำหรับทีมอยู่แล้ว
โอเค ก็สุดท้ายฝากอะไร ฝากชวนแฟนบอลในวันที่เก้า
ก็ วันที่เก้านะครับ ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลมาให้กำลังใจพวกเรา เรามีแมตช์สำคัญในบ้านนะครับ ที่จะเจอกังวลเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้ และเสียงเชียร์ของพวกคุณทุกคนก็คือกำลังใจของพวกเรานะครับ เข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆวันอังคารที่เก้านะครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากชาดีวะไว้ในอ้อมกอดด้วยครับผมก่อนอื่นเลย ชาอะไรเต้ชาอะไร
ชาดิวะ
ชาอะไรแบงค์ชาดีวะ เยี่ยมน้อง แต่อย่าอย่าแค่กดไลค์นะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับ